อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับแหมเช้านี้อากาศดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ หลายพื้นที่ก็มีฝนโปรยปลายก็ช่วยทำให้คลายร้อน ฝุ่น ควัน จางหายไป ได้มากทีเดียวนะครับอ้าวก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโอ้โหคู่เมื่อคืนนี้ น้องไก่นะครับน้องไก่เมื่อคืนนี้คาบ้านให้กับ เจ้าป่า Nottingham Forest โอ้โห Forest <laughs> ทวง อันดับที่สามคืน มาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเมื่อคืนเอาชนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปนะครับ <coughs> ส่วนสเปอร์ก็ อด ที่จะ ทำอันดับขึ้นมา ก็ อยู่อันดับที่สิบ หก สิบหกนะสิบหก สิบหก สิบเจ็ดอะเออ ใช่ไหม ไม่ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าโอ้ที่สำคัญ สุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นะครับ เกมที่แอนฟิลด์หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศึกครั้งนี้สำคัญอย่างยิ่ง สำหรับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเพราะถ้าสามารถเก็บชัยชนะ เหนือสเปอร์ในแอนฟิลด์ได้นะครับ ก็ การันตีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีโดยไม่ต้องดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆ ทีมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลต้องการอีกเพียงสามคะแนนนะครับแต้มก็จะขาดจากรองจ่าฝูงอาร์เซนอลทันทีนะครับ ในขณะที่ อาร์เซนอลเองนะครับมีคิวลงเตะ กลางสัปดาห์ย้ายเลื่อนนะครับเลื่อนเรียกว่าเลื่อนดีกว่า เลื่อนมาเตะก่อนนะครับเพราะว่าคริสตัลพาเลซเขาผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สี่ทีมสุดท้าย เอฟ เอ ครับซึ่งจะต้องมีโปรแกรมเตะในสุดสัปดาห์นี้ก็จำเป็นต้องย้าย ปรับเลื่อนโปรแกรมให้เร็วขึ้นนะครับมาเตะในคืนวัน พุธนี้นะครับพรุ่งนี้วันพุธตีสอง อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับ คริสตัลพาเลซ ถ้าอาร์เซนอลแพ้พาเลซ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ แต้มก็จะไม่มีทาง ตามทันลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะกลายเป็น แชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีเช่นเดียวกันอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับแต่นะเออช่างมันเถอะนะครับเราโฟกัสไปสุดสัปดาห์นี้ดีกว่านะครับเกมที่แอนฟิลด์ กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าสามารถ เอาชนะสเปอร์ได้ เป็นแชมป์ทันทีเอาอย่างนี้แหละนะครับ แล้วเราก็จะได้ฉลองแชมป์ในแอนฟิลด์ด้วยกัน คืนวันอาทิตย์นี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เรามานึกดูช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ จังหวะที่ลิเวอร์พูลกำลัง กลุยทางสู่แชมป์สมัยที่ ยี่สิบ นะครับ และ ผู้เล่น หลัก คนสำคัญ สาม คนที่จะหมด สัญญาใน ฤดูกาลนี้นะครับ โมเมดซาลาห์ เฟอร์จิล ฟานไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ทำให้เกิดบรรยากาศของความไม่แน่นอน ในช่วง เวลาสำคัญแบบนี้นะครับ ซึ่งแม่นะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ สเกลเซอร์ เด็กสร้างของ ลิเวอร์พูลนะครับ อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลนะครับ แน่นอนนะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ถูกตั้งคำถามมากมาย นะครับ ตั้งแต่มีข่าวว่า ต้องการ ย้าย ไปแสวงหาความท้าทายใหม่กับ เรอัลมาดริดนะครับ เด็กเดอะคอป ก็หลายคนหลายท่านก็เข้าใจได้นะครับ ก็ผิดหวัง บางบางคนถึงขั้น ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เทรนต์อย่างหนักนะครับ แต่ ประตูโทน ในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อคืน วันอาทิตย์เมื่อวานนี้ ไม่มีอะไรติดค้างนะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ตอบแทน สโมสร ลิเวอร์พูลนะครับ ได้อย่าง คุ้มค่าทุกเพนนีว่างั้นละกันนะครับ หลังจากนี้ก็ ถ้า เทรนต์ จะ ย้ายไปอยู่สโมสรใด เด็กของทุกคนก็เชื่อว่าเราเชื่อว่าเด็กเด็กของทุกคนก็คงจะ ยังคง support และให้ความ รัก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ตลอดไปนะครับ ตอนนี้ ก็เหลือ บังโม โมเมดซาลาห์นะ โมเมดซาลาห์ได้รับการ ต่อสัญญาก่อน เฟอร์จิล ฟานไดค์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ สามสี่ นัดหลังมานี้ ผลงานเรียกว่า โอ้โหนะ แต่บางทีนะ บางทีนะ สังหรณ์ใจอ่ะสุดสัปดาห์นี้แหละนะครับ บางโมน่าจะมีเซอร์ไพรส์มีของขวัญให้กับเหล่าเดอะคอป ยิงประตูชัย ในแอนฟิลด์ พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ สมัยที่ ยี่สิบ มาครอง โอ้นะ รถแห่เตรียมพร้อม นับถอยหลัง เส้นทางสู่แชมป์สมัยที่ ยี่สิบ ลิเวอร์พูล มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีเที่ยวกันวันนี้ สวัสดีครับ